โอม สีเปลี่ยนไปแล้ว เขาเผาเหล็กให้แดงๆนะครับ อันนี้คือที่ชุบแข็งมีดนะครับ ตีให้มันโค้งนะครับ เอาไปฟันหญ้านะครับนี่ สวัสดีครับผม Worawich1 นะครับ
สวัสดีค่ะ หมูอ้วนค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนหมูอ้วน
มาเก็บหัวปลี
ที่ไหน
นี่ไง
แล้วที่นี่คือที่ไหนล่ะ
ที่บ้านของพี่จง
โอเคในวันนี้เราก็มาที่บ้านจงนะครับแล้วก็ข้างล่างที่มีกล้วยอันนี้กล้วยปลูกไว้หรือว่าอะไรหมูอ้วน
มันขึ้นเอง
คือกล้วยอะไร
ไม่รู้อ่ะกล้วยป่าหรือเปล่า
กล้วยป่าเนาะ มันคือกล้วยป่านะครับเดี๋ยว ผมกับหมูอ้วนจะเก็บไปทำอาหารกินทำอาหารเมนูอะไรหมูอ้วนวันนี้
ชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอด หัวปลีชุบแป้งทอดนะครับต้องคอยดูนะครับว่าจะเก็บได้เยอะแล้วก็เอาไปทำได้เป็นยังไงนะครับ และหนึ่งนั่นก็อยู่ตรงนั้นเลยนะครับเห็นหนึ่งหัวอยู่ตรงนั้นใหญ่มาก ผมจะไปตัดต้นกล้วยต้นนั้นแล้วนะครับเพื่อที่จะเก็บมันมาสูงสุดๆสูง10 เมตรได้นะครับนี้นู่นเลย โอ้ล้มแล้วล้มแล้ว โอม
โอ้มันหลุดแล้ว
ว้าวใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้โหใหญ่สุดๆโอ้กี่ลูกเอากี่ลูกหมูอ้วน
สองลูก
สองลูกพอแล้วเหรอ โอเคต้องไปหาอีกลูกหนึ่งนะครับ ซึ่งมีเยอะมากนะครับแถวนี้กล้วยป่าทั้งนั้นเลย
ก่อน
แล้วก็บ้านจงก็อยู่แค่ข้างบนนั้นนะครับนู่นเลย แวบๆนู่น
ยุงเยอะยุงเยอะ
ต้องไปหาอีกลูกหนึ่งเจอไหมหมูอ้วนหาให้เจอ
นู่นไง
ไหน
ต้นนี้กินได้ไหม
โอ้ได้ สองลูกเลยใหญ่มาก
ต้นนี้นะต้นนู้นนะ
โอ้ตรงข้างบนนู่นแหละ
โอ้ย
ที่เอาต้นนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันร่วงไปไหนซะแล้วนะครับ นี่เลยได้แล้ว สองลูกพอหรือหมูอ้วน
พอแล้ว
โอเค และผมสองคนก็ไปเก็บได้กี่ลูกหมูอ้วน
สองลูก
ไม่ได้เรียกเป็นลูกเรียกเป็นหัวนะครับสองหัวหัวปลี ซึ่งมัน
แตกแล้วลูกนะ
แตกอ่ะ อ๋อไม่เป็นไรมั้ง
อืมไม่รู้อ่ะ
ไปกระทบกับก้อนหินนี่เองเมื่อกี้นี้ โดยอันนี้คล้ายๆหัว RPG นะครับที่เขายิงกันนะครับทหารยิงกัน
เออเนอะ เป็นรุ่นระเบิดบินนี้เลย
หัวปลี RPG นั่นเอง
ตุ้ม อย่างนี้เลย
ก็สองลูกก็พอเดี๋ยวเอาไปทอดกินที่ไหนหมูอ้วน
ที่บ้านดีกว่า
ที่บ้านเลยเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วทำไมวันนี้เราใส่ชุดแบบนี้ล่ะ
ก็ฝนตกไงเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อตอนเช้ามาฝนตกเนาะ
ใช่
ก็เลยใส่ชุดแบบนี้นะครับที่เห็นแต่งตัวสี จิ๊ดจับแปลกๆนะครับก็ฝนตกแต่ตอนนี้เนี่ยแดดเริ่มออกแล้วนะครับโอเคแล้วก็กลับบ้านนะครับ
ชุดกันฝน
นี่เลยใหญ่มาก หัว RPG นะครับนี่
บินอย่างนี้เลยตุ้ม <laughs> ชนกล้องพัง โอ้ย
ที่เมื่อกี้ไปเก็บก็ข้างล่างแค่ตรงนั้นนะครับ ขอบไร่ตรงนั้นนะครับที่มีกล้วยป่าเยอะๆ ป่าทางนี้เนี่ยเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า มันนี่มากชันมากแล้วก็รกมาก เก็บขอบๆก็พอได้อยู่นะครับ ก็บ้านจงก็นี่ แต่จงไม่อยู่นะครับไม่รู้ไปไหนนะครับ ว้าว ในตอนนี้แดดแรงสุดๆนะครับตอนนี้เมื่อเช้าฝนตก แล้วข้าวโพดจงเนี่ยก็ขึ้นแล้วปลูกมาได้กี่นั่นแล้วหมูอ้วน
กี่วันแล้วอ่ะ
กี่วันแล้วลองนึกสิ
หนึ่งอาทิตย์แล้วมั้ง
มีอาทิตย์เหรอ ซึ่งมันก็ขึ้นได้เท่านี้แล้วนะครับ นี่เลย เขียวๆพวกนี้เลย เป็นแถวเป็นแถวนี่เลย หมูอ้วนก็เดินไปก่อนครับผมก็ เดินตามหลัง แบกของนิดหน่อยนะครับหมูอ้วนก็แบกกระเป๋านิดหน่อย ซึ่ง รถเนี่ยจอดไว้อีกฝั่งหนึ่งครับ เดินขึ้นเขาขึ้นแล้วก็เดิน ลงไป ก็จะถึงที่รถ อะไรนะ
ค่อยเดินไม่ต้องรีบเดิน
โอเค
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ จะแซงหมูอ้วนแล้ว แซงแล้ว
ให้เดินดี อะไร เหนื่อย
เดินมาตั้งนานนะครับก็ขึ้นมาถึงแล้ว ต่อไปก็จะลงนะครับ
ใจหมดเลย
อะไร
อยากเสือน นี่ เดี๋ยวตอนกลางคืน ถ้ามีคนมาเจอนี่ตกใจนะเนี่ย ขึ้นหลายรอบแล้วก็ยังไม่ชินเลย
เดินมาตั้งนานนะครับก็มาถึงที่จอดรถแล้วนะครับก็คือตรงนี้เลย แล้วก็จอดอยู่ตรงนี้ ก็หมูอ้วนก็ขับคันนี้มา แล้วก็ทางนี้ที่เป็นทางที่ ตอนนั้นเนี่ยผมกับมั่วเนี่ยขึ้นไม่ได้นะครับก็เลยปิ้งข้าวโพดกินตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ข้าวโพดเหลืองหมดแล้วนะครับ มันแก่แล้วนะครับปิ้งกินไม่ได้แล้ว
กับลีนี่ไง
โอ้โหปีนี้กินไม่ได้
เหรอ
โอเคเดี๋ยวผมสองคนจะขับคันนี้กลับบ้านแล้วนะครับกลับไปอีก10 กว่าโลนะครับขับรถ นี่ตอนนี้ผมสองคนก็มาถึงแล้วนะครับโดยรถคันนู้นหมูอ้วนก็ตามหลังมา ไม่รู้ว่าลูกตื่นหรือยังนะครับป่านนี้
เช่นไหนเอา
นี่เลย แม่กับพี่สาวกำลังอันนี้เขาเรียกว่าอะไรหมูอ้วน
เด็ดขึ้นช่ายเหรอ
เด็ดเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรแต่งขึ้นช่าย
กำลัง แต่ง นี่แต่งไอ้ใบ
อ๋อยกนี่ลงก่อนนี่หนักมากเลย
ไม่สวยออกนะครับแล้วก็เหลือแต่อันสวยๆจะเอาไปขายนะครับได้เยอะเลย
เออยกนี้ลงให้หน่อย หนักก็ป้าแต่มีหลุดเช่นจิปู กูมาวางน่ะ
ดูลูกนะครับดูลูกอยู่นู่นเลย
เอาตัวหล่อ ตัวโมจานตัวใต้เราเป็น
ตื่นแล้ว
เอา
ดูปู่แบกอยู่นะครับ แบกอยู่ตรงนี้ เงี้ยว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  ไม่เอ้ย เอ้ย เอ้ย พ่อกำลังทำฝักมีดอะไรสักอย่างอยู่ แม่แล้วก็พี่สาวนะครับ เต็มเลย พรุ่งนี้แต่งเสร็จแล้วมั้งพรุ่งนี้
รู้สึกเด็กอ่ะ
ผมกับหมูอ้วนไปตั้งแต่ไอ้ ลูกยังไม่ตื่นนะครับจนตอนนี้ลูกตื่นแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วหมูอ้วนดูดิ
9 โมงมั้ง9:13
โอ้โหไป3 ชั่วโมงเลย ขับรถก็ไกลเดินก็ไกลนะครับก็เลยนาน ลูกก็นั่งเล่นอยู่ตรง ชั้นๆนี้เลยนะครับเดี๋ยวนี้กิ้งมาหัวแตกแน่นอนนะครับ <laughs> เอ้ยอะไร
เออ วัดใจแล้ว
พอนั่งเล่นปุ๊บเนี่ยไม่ยอมให้อุ้มเลยนะครับอุ้มปุ๊บนี่ไม่ยอมจะลงอย่างเดียวนะครับ
เออ
เล่นนั่งเล่นสนุกนะครับ
อ่า
เออ
อ๋อในนี้เหรอ กำลังจะเอ๊ะขอ
อ่า
ว่า
พูดอะไร
อีกนิดนึง
พูดอะไรเนี่ย ขึ้นช่ายนี้ก็ไปเก็บจากไร่เดิมที่ตอนนู้นหมูอ้วนไปถ่ายคลิปให้นะครับก็คือมันยังมีบางส่วนอยู่นะครับ เดี๋ยวลูกผมอายุ9 เดือนแล้วนะครับเผื่อบางคนอยากรู้นะครับ
วันที่7นี้ก็10 เดือนแล้ว
วันที่7 เดือน 10ก็10 เดือนนะครับ
เออ
ใกล้ๆ10 เดือนแล้ว อารมณ์ดีนะครับอารมณ์ดี
สุ
ชิ้นพอละ
ใส่อะไรหมูอ้วน
ใส่มะนาว
ใส่ทำไม
ใส่ให้หัวปลีไม่ดำไง
เหรอ มะนาวนะครับ
มะนาวมันมีกรดใช่ไหม แล้วไอ้หัวปลีอันเนี้ยถ้าเราไม่ทำอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะดำไง
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นยางติดใช่ไหมก็ล้างเนี่ยมันก็ไม่ติด
อ๋อ ทำอย่างนี้เหรอ
อุ้ยอ่อนมาก เยอะอยู่นะแค่ลูกเล็กๆลูกเดียวเอง
มีส่วนผสมอะไรบ้างหมูอ้วน
แป้ง แล้วก็
นี่หัวปลีก็แป้งทอดกรอบเหรอ แป้งทอดกรอบแล้วเนี่ยพริกแกงเหรอใส่ด้วยเหรอ แกงแล้วก็อันนี้ใบมะกรูดมีอยู่ 1 2 3 4ครับทั้งหมด4อย่าง
นิดเดียวก็พอแล้วมันเผ็ด
พริกแกง คนให้เข้ากัน เติมน้ำเติมแป้งเติมใบมะกรูดเติมอย่างให้เข้ากันพอประมาณนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ ตัดภาพมาที่ไอ้วรวุฒินะครับไอ้ลูกนะครับลูกลิงนะครับ กำลังเล่นขึ้นชัยกับ หญ้าอย่างเมามันเลยนะครับอยู่ตรงนี้ นั่งร้องเพลงอยู่คนเดียวนะครับ เงี้ยว เงี้ยว ว้าว ไม่รู้หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับต้องคอยดู หัวปลี หัวปลีอะไรหมูอ้วนชื่อว่า
แบบนี้คนยาก
ฮะใช่เหรอชื่ออย่างนี้เหรอ
เออ
หัวปลีคนยากก็คือคนไม่ได้เลยเหรอ หรือยังไง
ไม่รู้มั่ว
ตั้งชื่อเองเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อมันเป็นชื่อของมันอยู่แล้ว
มันก็หัวปลีชุบเป็นทอดนั่นแหละ
อ๋อ
เอาสามลูกก็พอแล้วมั้ง
อันหนึ่งได้อยู่มั้ง
อันเล็ก
คอยดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
ๆเนี่ยมันหน่อย
ว้าว สีเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้ก็ได้แล้วใช่ไหมหมูอ้วน
จะได้ที่แล้วแหละ
สุดยอด ว้าว
นี่เลยกลิ่นหอมมาก
โอ้น้ำมันร้อนสุดเลย เยอะเลยนะครับจะทำให้หมดนี่เลยนะครับดูว่าจะได้เยอะขนาดไหน ว้าว
น้ำมันแรก เว้ย
เรียบร้อยนะครับสีน้ำตาลเลยน้ำตาลอ่อนๆเหลืองๆเข้มๆ
นี่คือไม่ก็ตักทิ้ง กล่องก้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 งเลย
กรอบเลยเหรอ จะเอาไปไหนล่ะหมูอ้วน
นะ ฮะพี่ยายให้ไปชิม
จะเอาไปไหนล่ะ ให้แม่ชิมเหรอ
ที่เราเอาเองนะคะให้แม่
หมูอ้วนให้แม่ชิมนะครับว่าจะ
มันอร่อย
อร่อยหรือเปล่า
มันอยู่ มีจ้า จ้า กรอบนอกนุ่มใน อร่อย
อร่อย <laughs> อร่อยไม่อร่อยอร่อยไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวลองเอาไปให้พ่อชิมดูว่า
พ่ออยู่ไหนล่ะ
จะอร่อยไหมนู่นไง
โอ้ พอตีอะไรสักอย่างอยู่ข้างบนนู่นนะครับ
เขาตีมีดอยู่
ตีมีดเหรอ ปับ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 เลย มาซ่อมมีดแน่ๆ
ถือ รสชิมได้บอกกัน
โอ้โอ้โอ้ยเกือบล่วง โอ้
โอ้ย หัวปลีชุบแป้งทอด
<laughs>
ลองชิม บอกกัน อร่อย
สุดยอด
รสชาติอะไรจังเหรอ กรอบนอกนุ่มใน
โอ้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 
เดี๋ยวบอกไหม
พอยังทำงานอยู่นะครับไม่ว่างอันนี้
บอกกันเด็
พอกำลังซ่อมมีดอยู่นั่นเองนะครับ นี่เลย
ไปก่อนแล้วนะ
อันนี้คือเตา เผามีดนะครับเตา หลอมเหล็กไม่ใช่หลอมเตาเผาเหล็กให้แดงๆนะครับ อันนี้คือที่ชุบแข็งมีดนะครับ อันนี้เนี่ยก็เอาไว้ตีนะครับแผ่นเหล็กนี้ กับไอ้นี่นะครับเอาไว้ตีเลยทุบอย่างแรงก็ไม่เป็นไรนะครับแข็งแรงสุดๆปาบๆเลย แล้วก็ใช้ไดร์เป่านะครับในการเป่าลมครับ เผาให้แดงนะครับแล้วก็เอามาตี ตีให้มันโค้งนะครับ เอาไปฟันหญ้านะครับนี่ อ๋อ เอาไปตัดหญ้าให้วัวนั่นเองนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็ถ่ายแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวไว้คราวหน้าคราวหลังก่อนแล้วกันนะครับค่อยถ่ายว่าพอตีมีดเป็นหรือเปล่านะครับแล้วก็ตียังไงชุบแข็งยังไงอะไรอย่างนี้นะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับวันนี้
กินกับน้ำจิ้มอะไร
มากินไอ้นี่ก่อนนะครับวันนี้มากินหัวปลี
กินกับน้ำจิ้มอะไร
อันนี้กัน
อันนี้น้ำจิ้มไก่กับน้ำจิ้มซุกี้มีให้เลือกกินกับน้ำจิ้มเลยซุกี้
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอะไรก็ได้สองอย่างเลยก็ได้
ซุกี้อร่อยกว่า
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
ว้าว
แบบน้ำจิ้มซุกี้มันอร่อยกว่า
ล่ะ
น้ำจิ้มนี้แน่ๆเลย มันคล่องกว่า
ยังไงรสชาติ
เหมือนหมูเลยอ่ะ
เหมือนหมู
เหมือนหมูสับ เหมือนหมูชุบแป้งทอด
ล่ะ หัวปลีเหมือนหมูได้ยังไง
มันนุ่มเหมือนหมูเลยนะเหมือนเนื้อหมูเลยนะ
อ๋อแป้งหรือเปล่า
แต่มันไม่ได้ให้รสชาติเหมือนหัวปลีอ่ะ
ล่ะ มันทอดกรอบไปแล้วมั้งรสชาติเลยหายไปมั้ง
ให้รสชาติเหมือนหมูทอด
ล่ะ
ชุบแป้งทอด
กรอบนอกนุ่มใน
รสชาติเหมือนหมูทอดไหม ไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือน
เอ้า เมื่อกี้กินนี่รู้สึกว่ารสชาติมันเหมือนหมูทอดเลยนะ
สุดยอด เงี้ยว เงี้ยว โอเคคลิปนี้ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับไป ง่ายๆเพียงเท่านี้แต่ว่ากว่าจะได้คลิปก็ไม่ง่ายเลยนะครับ <laughs> ตากฝนไปนะครับแล้วก็ไปเก็บไอ้ตรงบ้านจงนู่นนะครับข้างล่าง ไร่นู่น แล้วก็เอากลับมานะครับแล้วก็ทอดกินแค่นี้นะครับ ก็ลาไปแล้วนะครับคลิปนี้ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็ไปแล้วสวัสดีครับไปแล้ว เล่นทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่มีเบื่อเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบายจุ๊จุ๊ บายบายตบมืออีก
เออ เออ